ตำนานโรงพยาบาลสยองขวัญ ความสยองในเงามืด หลากหลายเรื่องเล่า พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่หนึ่ง คนไข้กลับมาเยี่ยมเตียงตัวเอง ชายวัยกลางคนป่วยหนักและเสียชีวิตลงในห้องไอซียู คืนต่อมาพยาบาลเข้าเวรเห็นเงาของเขายืนอยู่ข้างเตียงตัวเอง จ้องมองคนไข้เตียงข้างๆด้วยสายตาว่างเปล่า พยาบาลคนหนึ่งกลั้นใจถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ แต่เงานั้นไม่ตอบก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป เรื่องที่สอง วิญญาณเด็กในห้องคลอด โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมีห้องคลอดที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยน พยาบาลมักได้ยินเสียงเด็กร้องแม้บางคืนจะไม่มีการคลอดก็ตาม พยาบาลคนหนึ่งเข้าไปตรวจสอบ และต้องผงะเมื่อเห็นทารกตัวซีดเผือกคลานอยู่บนพื้น ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา เมื่อหลายปีก่อนนี้แม่รายหนึ่งเสียชีวิตระหว่างคลอด และลูกของเธอก็ไม่รอดเช่นกัน หลายคนเชื่อว่าวิญญาณของเด็กคนนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในห้องนี้ไม่ยอมไปไหน เรื่องที่สาม ลิฟต์เฮี้ยน ในคืนวันหนึ่ง ยามของโรงพยาบาลสังเกตว่าลิฟต์ตัวหนึ่งชอบเปิดเองตอนดึก เขาตรวจสอบกล้องวงจรปิดและพบว่ามีเงาของใครบางคนยืนอยู่ในลิฟต์ แต่เมื่อประตูเปิดออกกลับไม่มีใครก้าวออกมา มีคนไข้เคยเล่าว่าตอนโดยสารลิฟต์เพียงลำพัง เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างๆ แต่พอหันไปมองในเงาสะท้อนกระจก ก็เห็นร่างซีดเผือดของหญิงสาวคนหนึ่งยืนจ้องมองอยู่ ก่อนที่ไฟในลิฟต์จะกระพริบและเธอหายตัวไป ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันว่าเข้าโรงพยาบาล คำทำนายฝันแม่นๆตามศาสตร์โบราณเกี่ยวกับโรงพยาบาล มักเป็นสัญญาณเตือนเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองหรือคนใกล้ตัว อาจหมายถึงความเหนื่อยล้าทางกายและใจ หากฝันว่าตัวเองเป็นคนไข้อาจเป็นสัญญาณเตือนให้ใส่ใจสุขภาพ หากฝันว่าไปเยี่ยมคนป่วยอาจหมายถึงการได้รับข่าวดีหรือโชคลาภจากผู้ใหญ่ หากฝันว่านอนพักรักษาตัวอาจหมายถึงความเครียดสะสมต้องการที่จะพักผ่อน และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของผู้ที่ฝันว่าเข้าโรงพยาบาล เลขนำโชคของคุณได้แก่ หนึ่ง สี่ แปด เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ